เขามีเรื่องจะสารภาพ สวัสดีค่ะ หมอออมเองนะคะ คลิปนี้นะคะ หมอออมก็จะมาทำนายสั้นๆ แบบไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ ให้กับทุกๆคนเลยที่หยุดดูคลิปนี้นะคะ เขามีอะไรจะสารภาพเอ่ย เออนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงนะ เพื่อเช็คว่าเอ่อพลังงานเราซิงก์กันไหมนะคะ เขามีอะไรจะสารภาพ อ่ะ คุณกับเขาเป็นยังไงดูความสัมพันธ์นี้ก่อน The Star นะคะ มีไพ่ชาวกุมขึ้นมานะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนาะกับชาวกุมนะคะ เอ่อ มีไพ่ชาวเมษขึ้นมาด้วยนะคะ อุ้ยกระเด็น แล้วก็มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ The Death นะคะ ใต้สำรับพึบ Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญ พลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาความสัมพันธ์นี้ดูทรงจะไม่ได้ผูกมัดกัน เป็น Friend with Benefit นะคะเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี นะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ก็ได้ การเงินการทองผลประโยชน์นะคะ แล้วก็โดดเด่นอาจจะไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆพวกคุณมีความผูกพันกันนะคะ The Star ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีอิสระกันนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ได้ผูกมัดอะไรนะคะแล้วก็ผูกพันกันมากๆ แต่ว่ามันมีเรื่องของศักดิ์ศรีอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างชอบควบคุม control หรือว่าบงการ หรือว่าแบบเผด็จแอบเผด็จการก็ได้นะคะ แล้วก็มีความแบบมีความนิ่งนะคะ แล้วก็มี The Death ด้วยนะคะ คือมันดูมีความนิ่งมีความเย็นชาความสัมพันธ์เนี้ย ผูกมัดอะไรกันก็ไม่ได้บางคนข้องเกี่ยวกันแค่เรื่องผลประโยชน์ แถมไม่พอมีการนิ่งมีการเย็นชานะคะ แล้วก็ดูห่างๆนะคะ อ๋อมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความห่างกันเกิดขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะ ถ้าตรง เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันครึ่งๆกลางๆ ก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ เนาะ โดดเด่นความสัมพันธ์ที่ดูมีความเฉยเฉยชาชา นิ่งๆนะคะ แต่ผูกพันกันมากนะ อืม ผูกพันกันมาก อืม ในบางเคสเป็นคนรักเก่าหรือคนที่แบบเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดนะคะ แบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะคะ เป็นอิสระกันไปแล้วในบางคนเนาะนะคะ เอาล่ะ เขามีอะไรจะสารภาพ เอาดูสิ เขามีอะไรจะสารภาพ เขา อุ๊ย เขามีอะไรจะสารภาพกับคุณ Five of Swords นะคะ เขาอาจจะอยากบอกว่า เขาเป็นคนชอบเอาชนะ เขาอาจจะอยากบอกว่าจริงๆเขาก็เป็นคนชอบเอาชนะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ก็เป็นคนดื้อมีทิฐิมานะเป็นคนหัวแข็งคนนึงเลยล่ะ อืมนะคะ คือเป็นคนไม่ค่อยอยากจะยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เขาก็มีอีโก้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แต่เขาแข็งนอกอ่อนในค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะสารภาพนะ เขาเป็นคนดูดูมีทิฐิมานะ ดูชอบเอาชนะก็จริง ดูเป็นคนหัวแข็งก็จริง แต่ เขาแข็งนอกอ่อนในนะ ข้างในเนี่ยหวั่นไหวนะคะ ข้างข้างในใจเขาหวั่นไหว ความรู้สึกเขาหวั่นไหว แล้วในบางเคสเขาสร้างเกราะนั้นขึ้นมาเพื่อ protect ความหวั่นไหวของตัวเอง เขาอาจจะอยากบอกว่า แบบเฮ้ยยกโทษให้ได้ไหมก็ได้ไง ที่ฉันเคยดื้อเคยหัวแข็งเคยอยากเอาชนะเธอ นะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีนะ Temperance มีไพ่ชาวธนูนะคะ เขากำลังพยายามลดทิฐิมานะของตัวเองอยู่นะคะว่ากำลังพยายามเยียวยาลดทิฐิมานะของตัวเองลง เอ่ออยากจะขอโทษหรืออยากจะแสดงความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่เพื่อเยียวยาความสัมพันธ์หรือสถานการณ์นะคะ Six of Wands นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับอะไรอะไรมันต้องดำเนินต่อไปเนาะ นะคะ Two of Wands นะคะ ใต้สำรับ Seven of Pentacles นะคะ เขามีอะไรจะสารภาพ ออมมีความรู้สึกว่าการที่จะให้เขานั้นเปลี่ยนตัวเองนะคะ เช่นเขาเป็นคนหัวแข็ง เขาเป็นคนมีทิฐิมานะ เขาเป็นคนชอบเอาชนะ แต่เขารู้แล้วล่ะนะคะ ว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วเขาก็อาจจะอยากขอโทษ อยากแสดงความรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ ที่จะได้เยียวยา ความรู้สึกกันเพื่อที่จะได้เยียวยาสถานการณ์ นะคะ แล้วก็ไม่แน่ว่า แม้ว่าข้างนอกเขาจะดูแข็งนะคะ ดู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 อยากเอาชนะ ดูกระด้าง ดูมีอีโก้ แต่ว่า เขาอยู่ในจุดที่เขาพยายามที่จะแบบ เหมือนอยากเยียวยาตัวเองอะเหมือนอยากเยียวยาสถานการณ์ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันค่ะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเนาะ นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ เขาจำเป็นต้องดำเนินไปข้างหน้าด้วยอะเราต้องดำเนินต่อไปอะคือเขาจะไม่ใช่คนประเภทที่ว่า เฮ้ย รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอย่างนี้ ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันต้องเยียวยาสถานการณ์เยียวยาความรู้สึก แล้วฉันจะสตั๊กติดอยู่กับตรงนั้น คือไม่ใช่เขา เหมือนกับเขารู้ แล้วเขาก็ต้องดำเนินต่อไป นะคะ เขาก็ต้องเดินหน้าต่อไป เขาก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ออมจะสรุปแล้วนะ สิ่งที่เขาอยากจะสารภาพคือ เขาอาจจะอยากขอเวลา นะคะ ที่เขาจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ เพื่อที่จะ ให้เป็นคนที่แบบเฮ้ยมีอนาคตมากขึ้น นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มีอนาคต มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อเพื่อที่ดูซิว่าเมื่อเขาเยียวยาตัวเองแล้ว เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ได้แล้วเนี่ย จะสามารถนะคะที่จะมีคุณอยู่ในอนาคตได้ไหม หรือว่าจะสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มีอนาคตร่วมกัน ขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหน อะไรอย่างนี้นะคะ นี่อมทำนายกลางๆก่อนนะ นะคะ โดยที่เขาคงต้องค่อยเป็นค่อยไปอะนะคะ การที่เขาจะเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรต่างๆ คงต้องค่อยเป็นค่อยไป เขาไม่สามารถที่จะเยียวยาสถานการณ์ได้แบบปุบปับปัจจุบันทันด่วนมันไม่ได้ มันต้องใช้เวลา นะคะ เอ่อ แต่ว่าเขาก็ อาจจะอยากสารภาพว่าเขาก็มาส่อง เขามาส่องมามองดูคุณอยู่ด้วยนะ เช่น บางทีก็เอาดวงคุณไปเช็คไพ่ไปดูหมอ หรือว่าเล่น pick a deck pick a card ถึงคุณด้วยนะก็ได้ไง คือเขาว่าส่องคุณตลอดเลยนะคะ เอาว่าเขายังเคลื่อน เขายังจับตามองดูความเคลื่อนไหวของคุณนะ อันนี้คือในเอากำลังทำนายในเคสที่แบบ ดูมันมีความนิ่งกันอะเออ มันมีความนิ่ง มีความมีอีโก้ ความสัมพันธ์ก็ผูกมัดไม่ได้นะ อืม แล้วก็ ดูแล้วน่าจะมีความห่างห่างกันแล้วนะคะ เออ แบบอาจจะมีความนิ่งๆกันเกิดขึ้นนะนะ เอามาเขาอยากจะสารภาพว่าเขายังจับตามองดูคุณอยู่ตลอดนะคะ มาส่องไปดูหมอหรืออะไรต่างๆนะ อืม เอาว่าเขารู้สึกจากไพ่ทำไมออมมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะสารภาพว่าเขาก็รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเขาก็เป็นคนมีทิฐิมานะชอบเอาชนะ เขาก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมแต่ต้องใช้เวลาประมาณนี้ อืม เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อนนะ ขอไพ่เพิ่มก่อน แล้วซึ่ง เขาคงจะยังไม่ทำอะไรเยอะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคน คืออีโก้มันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆ แล้วเขาอาจจะยังเลือกที่สงวนท่าทีอยู่ก็ได้ไง ยังสงวนท่าทีแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ปล่อยวางคุณไป นะคะ แล้วก็แม้ว่าเขาจะรู้สึกเครียดกดดันกับสถานการณ์นี้ นะคะ หรืออาจจะยังแบบรู้สึก เครียดเครียดอะแต่เขาก็คงจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะคะ เนี่ย เพราะว่า ยังเชื่อในตัวเอง หรือว่ายังมีกำแพงอยู่ หรือว่าตัวคุณเองยังไม่ได้เปิดโอกาสก็ได้ไงนะคะ เนาะ คืออารมณ์เหมือนเขาก็คงต้องตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตทำตัวให้เป็นปกติ หรือว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้ทุกอย่างด้วยนะ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน รู้ทุกอย่างด้วย เขารู้ทุกอย่างรวมไปถึง รู้คุณ รู้ตัวตัวคุณอะแล้วก็รู้จักตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยออมรู้สึกว่าเขารู้ทุกอย่าง แต่การที่เขาจะเปลี่ยนแปลงได้นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะคะ แล้ว ในบางเคสเนี่ยเขาเป็นคนเล่นเกมเก่งก็ได้ไงแบบเป็นคนนิ่งสงวนท่าทีแล้วก็เล่นไมค์เกมเก่งก็เป็นไปได้นะคะอืมอ่ะเขามีอะไรอยากสารภาพอีกเอาเป็นข้อความบ้างนะคะก่อนที่เวลาจะหมดนะเวลาใกล้หมดละ เขามีอะไรอยากจะสารภาพอีกหรอดูซิ อุ๊ยเขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนนะ แล้วก็เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้ด้วยใส่ที่เขานิ่งสงวนท่าทีเนี่ยแต่จับตามองดูคุณอยู่ตลอดนะแล้วเขาบอกว่าเราอาจจะได้กลับมาหากันอยู่เราจะได้กลับมาหากันอีกอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะเขาอยากเอาคำบางคำกลับคืนไปอ่ะเนี่ยอย่างที่อมบอกเขาเหมือนอยากขอโทษหรือรู้สึกผิดนะ อยากเอาคำกับบางคำกลับคืนไปแล้วเขารู้ตัวดีว่าเขาทำให้อะไรอะไรยุ่งเหยิงไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่อมอ่านไปเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้ตัวดีด้วยว่าเขาเบี่ยงเบนคุณอะจากความเจ็บปวดรู้ว่าคุณเจ็บแต่ว่าพยายามเฉยๆนะคะเนี่ยเอาบอกเลยว่าเขารู้ทุกอย่างนะเอาล่ะใครชอบฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะไปตามใน YouTube เพิ่มเติมได้เลยมีไลน์มีอะไรติดต่อดูดวงได้นะคะวันนี้ลาไปก่อน